จุ่ม
แต่ยังมีจุ่มอยู่
แม่นก็ยังมีลงลงเรื่อยๆอยู่
มันออกคักๆนี่เนาะ อู้พี่น้อง
ดอกบาน
อาขา
กำลังบานด้วยครับ
พอสิเห็นแต่
จูมนี่งามด้วยครับ กำลังเห็นพี่น้องจูมงาม
กำลังบานพี่น้อง อืมพี่น้อง ขาจะได้กินข้าวจนอวบ
ตัน ขาขาวนี่มักมักว่าพี่น้องขาขาวๆ
ขา
ครับเพิ่งไข่พี่น้องดอกไข่ครับ
อือ
อือ
ยิบ
เพิ่งไข่แสบเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เจอกับเราสองคนที่เก่านะครับมื้อนี้
จ้า
จังหวัดพะเยาเก่าเด้อพี่น้องบ่ทันได้ไปไสมาไสครับอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานี่แหละ <laughs> มีก็ขึ้นดอยให้เก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้แดดเด้อครับมื้อนี้ส่งมีแดด เมื่อวานแดดแดดลิ่นๆ
มื้อนี้วันที่สิบห้าเด้อค่ะพี่น้องสิบห้าสิงหาจ้ะ
ครึมๆสิบห้าบ่แม่นบ่ วันจันทร์อีสานบ้านทุ่งเนาะพี่น้องมาเป็นกำลังใจกันเนาะครับมื้อนี้เนาะเขามารับชมคลิปนำกันเขามาเดินดอยนำกันเดินป่านำกันมื้อนี้สิมานบ่มานพี่น้อง
ไปพี่น้อง
เนาะพอได้จากเมื่อยก็มาเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ไปพี่น้องไปลุยกันเลยครับเด้อพี่น้องมานี่
เดินผมไป
ผึ่งไข่ครับผม
อือเห็ดผึ่งไข่ค่ะพี่น้องดอก
ผึ่งไข่
อวบ
มื้อนี้เช้ากินกับเปลี่ยนตะกร้ามาอีกแล้วพี่น้อง วันใบเมื่อวานเลยครับนี่ ใบนี้บ่ทันได้ออกงานเด้อนี่ มาใหม่อีกแล้ว
ไม่ไม่มีสอง
มันมีสองใบนะพี่น้องซื้อมาสองอัน
สองใบคือกันจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องหูราคาเลยสิตกใจ
ห้าสิบบาท
อ้าผึ่งไข่พี่น้องดอกไข่ครับ
อือ
อือ
อ่าอีบ
ผึ่งไข่แซ่บเด้อพี่น้อง เอฟซีคนใดเคยได้กินแล้วติดใจเซลเลยพี่น้อง ตะกร้าใบนี้ห้าสิบบาทพี่น้อง <laughs> ไปเด้อพี่น้อง
กำลังจูม
กำลังน้อย
ออกทั้งโพนเลยเนาะพี่น้องให้เพิ่งสาดจ้ะ
ข้าวแตงด้วยครับผม ดอกงามๆเลยครับ
ตัวแดงพี่น้อง บานเลยจ้ะ
จุ่มเห็ดก้อแดงด้วยครับ นี่เห็ดเป็นไข่นะ
เฮ็ดตรงไข่สามดอก
โอ้ เนี่ยมาขาวจุดพูดนี่เป็นไงอันดีลังแหล่อย่างถึงๆแม่นบ่ เขาบ่เป็นตาเอา
อู้เฮ็ดแดงเน่า
ผึ่งไข่ด้วยครับ เขาบอกว่าสกิปว่าแห้งนี่
จ้ะ
ห้องแห้งๆนี่บ่ได้ยินเสียง <laughs> กำลังงามๆเด้อพี่น้องผึ่งไข่
นี่พี่น้อง
อันนี้อสรพิษลายด้วยครับ
ไข่
นี่
ฮะ
นี่ดิน
ไข่
ต้นไม้
ยัง
<laughs> จำบ่ได้บ่
อ๋อ
<laughs> โอ้ยประตูกตาพี่น้อง
ไอ้นั่นบ่
เมียนอันนั้นละ
ไอ้ยังเกาะ
ต้นน้ำเกี้ยงบ่
เออต้นน้ำเกี้ยงพี่น้องต้นน้ำเกี้ยงก็หลายหลาย
หลาย
โอ้ยตัวนี้ไง
ตัวนี้ได้บ่
ได้เห็นบ่นี่ ไข่เขาออกแล้วนะ
ก็เลยก็เลยเอิ้นเห็ดผึ้งไข่บ่
แม่นค่ะ เขาก็เลยเอิ้นเห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งเทียนไข่ค่ะนะ
งามเนาะ
เนี่ยไข่เขาออกพี่น้อง แม่นดอกหนึ่งบ่
ใช่
ตั้งขึ้นเลย
แม่นโหดเนี่ยไปกับหูเลยว่าเป็นเห็ดผึ้งปะ ย่างย่าง สองดอกสองดอกอื้องาม ยังอุบาทพี่น้อง งามครับงามงาม
ขา
อู้ดอกกัน
สองดอก อือพี่น้อง ขาจะได้จังขาวจงอวบจ้ะ
ต้นตันเนาะ ขาขาวๆนี่มักมักบ่พี่น้องขาขาวๆ สวยงามครับผม
แดงจ้ะ
เห็ดผึ้งยังจะกินผึ้งข้าวเจ้าบ่
นี่ก็เจ้าจ้ะ
ผึ้งนกยุงด้วยครับผม เขากำลังบานเนาะนี่ดอกใหญ่ครับ
กำลังบานพี่น้อง
บลือบาลาเลยพี่น้อง
เออ ใหญ่คักเนาะ
ผึ้งไข่พี่น้อง สีขาวจั๊วะเลย แดง
แดงพี่น้อง
กำลังจะจุ่มด้วยครับ ผึ้งครับผม
ถึงทหารจ้ะพี่น้อง ถึง จ้ะ ผึ้งไข่เด้อพี่น้อง ผึ้งทหารจ้ะพี่น้อง ผึ้งไข่ค่ะ ผึ้งขาลายด้วยค่ะพี่น้อง ขาลายขาเลือดเด้อจ้ะนี่มีรสชาติ หวานแซ่บจ้ะ
เพื่อนบางคนก็บอกว่าให้เฮ็ดคลิป
อร่อย
เฮ็ดเบื่อให้เบิ่งแหน่
แกงเห็ด <laughs>
เฮ็ดเบื่อนี่มันมันสิบ่ค่อยมีปานใดเด้อครับผม เนาะ
บ่ค่อยเห็นเนาะโดนๆเท่านั้นค่ะ
บ่ค่อยเห็นครับอืมมันโดนเห็น ถ้าถามว่าเฮ็ดได้เสียบ ก็สิเป็นจำพวกเฮ็ดเผิ้งเขาเด้อครับเฮ็ดเผิ้งเขาเฮ็ดละโงกจังซี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไข่อย่างนี้ครับแล้วก็เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเฮ็ดโคนเท่านี้ล่ะพวกนี้เขาจะแซ่บเด้อครับผม ค่อนข้างมีราคาแพงนำ ฮะ
อ๋อบ่แซ่บก็เพิ่งเฮ็ดนั่น
อืม
แต่ห้างหางก็สิพอแต่ละดอกพี่น้อง
ห่าง
ขึ้นลาบ่เอาเด้อจ้ะได้ดอกเดียวเด้อพี่น้อง
เพิ่งไข่ครับผม งามเลยพี่น้อง
เอาอันนี้
ขาตันๆเด้อครับ โอเค
เอาแดงจ้ะ โอ้ อีกดอกนึงจ้ะ แตกไว้เนาะ
เม็ดบานแต่เขาแข็งดีด้วยครับ
ท่านเฒ่าเด้อค่ะ
วานเท้าเนาะซ้ำคนเก็บแหละวานเท้าแล้ว จูมนี่งามๆเด้อครับ กำลังเห็นพี่น้องจูมงามๆ ผึ่งผึ่งยังสักวิ
ผึ้งเหลือง เฮ็ดผึ้งแบบคล้ายๆเฮ็ดผึ้งเขาเลยจ้ะพี่น้อง ความเสียบความหวานก็ซ้ำเฮ็ดผึ้งเขาเลยค่ะเฮ็ดผึ้งตัวนี้เนาะ
เห็ดผึ่งชั้นดี
แม่น แกงไปนี่ขาเหลืองๆดอกเหลืองๆจ้ะ
ขาใหญ่ๆพี่น้อง
งามค่ะ นี่คือไข่เด้อจ้ะพี่น้อง ตัวแดงจ้ะ โอ้จุ่มเห็ดกอจ้ะพี่น้อง อู้จุ่มนี่มั้ย งามครับพี่น้อง เอ๊ะ อู้
ดอกบาน
เนาะ อาขา
กำลังบานด้วยครับ
กว่าสิเห็นแต่ละดอกเนาะ <laughs> ย่างจนขาหลากพี่น้อง
ยามลาย ยามลายก็ไล่ลายนะพี่น้อง
จ้ะย่ามเขาออกลายนี่ก็ลายคัก
ยามบ่มีก็แบบนี้แหละครับ
เป็นหมู มีกับห่างๆ
เพิ่งไข่ด้วยครับ
อืมดอกนึงจ้ะ
อืม
สำนีกำลังแสบอืมเด้ดอกนึงสิ โกแดง กำลังบานจ้ะ เขาแปลงเด้อจ้ะ
เออเหลือง
เหลืองมันกำลังโผล่เนาะ
เห็น
โอ้
อุ้ยเงา
ยได้แบบนี้ ได้แต่ดอกเขาจ้ะ แม่เขาเจาะขาเบิดเนาะ
ดอกเสียบคือเก่าพี่น้อง
จ้ะ จุ่มตรงนี้เนาะ
จูงก็มีแต่ก็ห่างๆเด้อพี่น้อง
มันจะออกคักๆเลยเนาะ
บ่ได้ห่างสำเร็จส่วนหนึ่งพี่น้อง
ห่างอีหลีเหรอ
ห่างแห้ง <laughs> ถึงห่างก็ยังพอได้ได้เลี่ยมอยู่หรอกพี่น้อง พอได้เลี่ยมพอได้เก็บอยู่ครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นทุกพื้นที่เนาะ เห็ดเขายังรอ
อืม
รอรอบรอจังหวะอยู่ครับผม ไปสกินลุยต่อ
โอ้จุ่มลูกจุ่มหนึ่ง
จุบจุ่ม
แต่ยังไม่จุ่มอยู่
แม่นก็ยังมีหลงๆเหลือๆอยู่
ยังออกคักๆเลยเนาะ จุ่มมันไกลๆกันจ้ะ จุ่มขึ้นมา
จุ่มๆอยู่เนาะ
ลูก
งามอยู่เด้อ จุ่มๆนี่คล้ายๆก็เห็ด
แม่น
กำลังสิออกบ่พี่น้องเนาะ
มันสิออกอีก ปุ๊บ
จุ่ม
จุ่มซำนี่งามแฮง กำลังพอดีเลย
ก่อแดงพี่น้อง
อื้อ กำลังอวยกลับแล้วพี่น้องนี่พากันย่างกลับ
อ้าวเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้งามอยู่เด้อ
เขาจ้างจ้ะ อืม อ๋อ
ก่อแดงดอกน้อยๆครับ
อีกดอกหนึ่ง
ก่อแดงหลวง
แดงดีเนาะ
นี่เห็ดผึ้งดอกนี้
เป็นฝายนะ เป็นข้าวเจ้า
อีขาดตันเลย
อืมค่ะ
เศร้าเมื่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยว
นั่งรอเสานิดจ้ะ
นั่งรอเสาร์นี้กับบารถครับคือว่าแยกกันเดินคนละทาง
คนละทางมาด้วยเดียวกันพี่น้องจะแยกคนละฝั่งค่ะพี่น้อง
ตะกาเอาพี่น้อง เนี่ยมันเลิกเลิกขึ้นน้ำสางเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
เห็นไหมเฮ็ดอดหลอดลงไป
ตานี่ยาวค่ะ
มันยาวเลยครับ
ยาวยาว
<laughs> แต่ก็ได้อยู่พี่น้องเฮ็ดก็ได้อยู่พี่น้องนี่
ได้อยู่จ้ะ
พอได้อยู่ครับได้อยู่ กอแดงเนาะกอแดงนี่เฮ็ดผึ่งไข่
ก๋วยแดงจุ่มก็มีนี่
แต่ห่างห่างแห้งพี่น้อง
ห่างแห้งแต่คิดว่าเขาจะออกอยู่ดอก
คิดว่า
คิดว่าออกสิออกคักๆจักรอบอยู่ดอก
เขาก็ออกของเขาอยู่เรื่อยแหล้วเนาะ แม่นเพราะว่าถึงรอบออกเขาก็ออกครับผมเฮ็ด
แม่เขารอโอกาสรอ
รอรอบเขา
รออากาศนำ
เดี๋ยวก็
เพราะว่าดินเขาเย็นอยู่เนาะ
แม่น
ต้องแดดแดดเอาเอาดินหอนๆค่ะ
ต้องรอแดดต้องแดดออก เพราะฝนก็ตกต่อเนื่องมาหลายมื้อละ
จะออก จ้ะ
เดี๋ยวรอสานีกับบารถนะพี่น้องเขาก็สิย่างออกแหละ พูดครับทางออกครับ ย่างออกแล้ว สานีกับบารถกำลังย่างดงๆมาแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนขึ้นดอยขึ้นหน้าขาวปากแดงวัดลงคือเป็นจังซี่ ฮะ
โอ้ยบ่แม่นเซเว่นเนาะเพราะสิสวย
เหือ
เตี้ย
บ่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เหือ
อืม
เออเนาะกระไดยังซั่นน่ะ
โอ้ได้หลายตัวนี่
ได้ซ้ำๆกันนั่นละ
ทำกันเด้อ
เนี่ยกระตาซื้อมานับกันคือเตี้ยเนี่ย
อืมโอ้อันนี้มันก็ได้เฮ็ดอยู่ตัน
อืม
ได้ซ้ำกันนั่นละ
หาเนี่ยโอ้ยไง ที่พระราอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันละพี่น้องเดี๋ยวก็จะ
ไปให้สุดแล้วหยุดที่พารา
แล้วก็สิออกเนาะบัดทีนี้
อืม
ลงดอยกันพี่น้อง เฮ็ดเท่ากันได้ซ้ำๆกันล่ะพี่น้องนี่
อืม
หอมปากหอมคอเนาะมื้อนี้เนาะ
ถ้าย่างตีคู่กันไปเนี่ยสิบ่ได้เลยแหละ
บ่ได้เนาะเห็ด
อันนี้ที่แยกทางกัน
แต่คนละทิศคนละทางเลย
มีอันแยกทางกันไป
เห็ดห่าง
เฮ็ดมันห่างนะพี่น้อง
ตะวันตกตะวันออก
ไปคนละทิศ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจยังโชว์ยังนะเบา
ตัวเฮ็ดแล้วเนาะ
ยังโชว์เฮ็ด
งามกว่าหมูงามที่สุดในในดอย
งามกว่าหมู งามแฮงเนาะเฮ็ดนี่เนาะ ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ